เฮ้ย คือไหนๆเราก็แบบเล่น8-2แล้วอะอยากจะลองเล่นตัวนี้ดูซะด้วยสิ คือเราอยู่ๆก็แบบเราก็ได้ สุ่ม <laughs> ได้ skin นี้มา <laughs> นี่ รู้จักไหมพญางูที่แท้ทรู นาคานะฮะตัวตลกร้องไห้เลย นี่ มันมีงูออกมา มันมีงูออกมาจากเสื้อ แค่ดูจากตาดูจากรูปร่างลักษณะนี้ก็คือเป็นงูแบบ 100% แล้วนะ มาดูกันว่าเราจะอ้าว โอเค โอเค คือเอาจริงป้าไม่ได้อยากได้เลย <laughs> คือผมเล่นตัวนี้ไม่เป็นเว้ย เล่นยังไงก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> พันเป็นกวาง กวางกับอีกาเอ้ย กวางรถไฟชนเมื่อกี้เห็นแวบๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาปั่นเครื่องกันดีกว่า เมื่อกี้เครื่องร็อกนะฮะ นี่พวกเรามาร่วมพลกันปั่นไฟดีกว่า นาคาคนนี้จะปกป้องทุกคนเองนะจริงจะเรียกว่าไม่เคยจะเคยเรียกว่าเคยเล่นไหมก็เคยนะ แต่ว่าคือเล่นแค่ครั้งเดียวจริงๆ ครั้งเดียวในชีวิตเลย <laughs> ตอนเล่นใน8-2แหละครั้งเดียวในชีวิตเลย รอบนี้จะเป็นครั้งที่2นะฮะที่มาเล่นตัวตลกร้องไห้ตัวนี้ เอาแล้วดูเหมือนว่าพวกเขาจะลุมกันอยู่กลางแมป นั่นไง พี่กวางเรา ทุบไปแล้ว นี่เอ้ย มีคนโดน terror เอาไม่ใช่ terror เขาลุมพี่จะสอนวิธีการพุ่งจรวดให้ดูนะ <laughs> เล่นยังไงวะ คือเล่นไม่เป็นอ่ะอุ้ยหมอกามาหมอกามาอ้าวมีคนกดเครื่องต่อหน้าหมอด้วยนี่โดนทุบไปสิ โอเคเราไปซื้อของกันดีกว่า ตอนนี้นะฮะก็เครื่องเหลือ5เครื่องนะฮะแต่ทำไมมันมีเสียงหัวใจเต้นใกล้จังเลยเนี่ย น่าจะไล่ mechanic อยู่แน่ๆแล้ว น่าจะไล่ mechanic อยู่แน่ๆ
<laughs> Yeah, boy.
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อะไรกัน เมื่อกี้มันอะไรกัน อ้าวหวัดดีเราเดินมาเจอกันแบบงงๆ <laughs> โอ้ช่วยด้วย โอ้ช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยอย่าเวียงคัด โอ้ยอย่าฆ่าฉันเลย ปึ๊บปึ๊บปั๊บนี่หลบโซ่ หลบโซ่อย่างเท่มาก เท่มากสุดๆ อีกากำลังจะ นี่ไง นี่ไงกำลังจะเข้ามาทุบเหรอ เอาแล้วว่ะ ตัวที่เล่นไม่เป็นกับหมอกาที่ผมก็จูบไม่เป็นเหมือนกัน มันจะรอดไหมในวันเนี้ย เอาแล้วอย่าให้มันจิ้ม ไม่ให้จิ้ม ไม่ให้จิ้ม ยังไงยังไง ไปแล้วนี่จรวดสุดท้ายแล้วด้วย ยังไงเนี่ยอุ้ยอย่าให้มันจิ้มโอ้ยมันจิ้มได้แล้วว่ะเอ้ยมันสปินได้ มันสปินได้ มันสปินได้แล้วไงต่อ ปล่อยจรวดไปนู่นแล้ว โอเคมันไม่ไล่แล้ว โอ้โห รอดได้ไงวะ <laughs> รอดได้ยังไงอ่ะ เจ๊คนนี้เขาก็เต้นระบำคนเดียวแบบไม่แบ่งใครอะฮิวหน่อยฮิวหน่อย เสียงเพลงดังมาก โอ้ยปล่อยเร็วปล่อยอ๋อไม่อ๋อฮะอะไรอะปล่อยเร็วปล่อยปล่อยปล่อยไปเธอปล่อยฉันก่อนเธอปล่อยฉันฉันจะขึ้นรถไฟ <laughs> ไปแล้ว มันขึ้นไม่ทัน <laughs> มันขึ้นไม่ทันพวกเรามาชุมนุมต่างคนต่างนั่งรถไฟ ไปสถานีไหนสถานีนั้นหมอกาคนนี้คือเขาก็ไม่ยอมด้วยนะก็คือเขาก็จะ ยังไล่ต่อแล้วเขาหมายหัวเราแบบชัดเจนมากอะเนี่ยเขาไม่เอาหมูป่าเลยเขาเอาเราเว้ยใครโทรศัพท์อยู่ออกไปออกไป เราขอตัวโอ๊ยอย่าผลักฉันโอ๊ยโอ๊ยอย่าผลักฉันเลยฉันทำอะไรผิดทำไมถึงต้องผลักฉันด้วย <laughs> ได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลยว่าทางลับอยู่ตรงนี้ส่งบอกเพื่อนก่อนทางลับมันอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆเพื่อนทุกคนต้องเอาตัวรอดให้ได้นะเว้ยขึ้นเหลือ2เครื่องเนี่ย โอ้ยมันบิงเลยว่ะอุ้ยโอ้ยอุ้ยยังไง ชแวบยังไงพุ่งไหม ฉันมี12อุ้ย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 อะไรอะไรใจเย็นก่อนหมอกาคนนี้ต้องใจเย็นๆเข้าไว้นะ อุ้ย skill อุ้ยอุ้ย skill มันยังไม่ปลดล็อกช่วยด้วยอุ้ยเสียวไส้สุดๆเลยช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> กับผมเสียวไส้มากเลยงูกลัวงูไม่อยากโดนหมอกาไล่ อุ้ย <laughs> โอ้ยเลิกไล่ฉันเถอะสักทีโอ้ยโอเคมันเปลี่ยนแล้ว ไล่จนท้อเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะคุณกาต่อไปฉันน่ะก็จะซื้อเหล้ากินนั่นเองวิ่งมานานต้องมอมเหล้าสักหน่อยนี่กึกเข้าไปเฮ้ยมันก็เอาเรื่องอยู่นะตาเนี้ยมันยังไม่มีใครล้มเลยอ่ะ ทุกคนก็ตึงกันเกินไปละนี่เหล้าขวดที่2รอกินขวดแรกเสร็จก่อน อุ้ยทำไมทุกคนวิ่งมา ฉันจะฮิวให้เธอเองขอกินเหล้าก่อนมาเร็วมาเร็วฉันจะฮิวให้ โอเคหลบทันใช่ไหมไป เฮ้ยมันมา มันมาระวังเธอเธอหนีเธอหนีก่อนเธอหนีเธอหนีเร็วเร็วเร็ว <laughs> เอาแล้วเอ้ามันจะวางกล่องเพลงเอา เฮ้ยมันจะเอาเราอ่ะ เฮ้ยมันจะเอาเราเป้าหมายมันชัดเจน เป้าหมายมันชัดเจนมากรถไฟมา เฮ้ยชะแวบปั้ง <laughs> เออนี่เป็นกวางยามาซ่ากวางมันทำอะไรอยู่มันไม่เอาแล้วใช่ไหมเนี่ยไปเอาประตู เอ้ยอุ้ยเมื่อกี้กวางเกือบโดนรถไฟชนอีกแล้วนะ วางกับดักมันไม่เห็นเราหรอกเราจะซื้อปืนกระบอกที่2นี่มีปืน2กระบอกเลยนะจะบอกให้เราก็อยากจะช่วยเพื่อน ตายไปซะตายไปซะ แกต้องตายแกต้องตายเฮ้ยนักโทษช่วยได้ นักโทษช่วยได้ ช่วยนักโทษก่อนไปวางกับดักอะไปวางกับดัก ไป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 เร็วหนีหนีลูกเพื่อนหนี เอา เออช็อตไปเออปืนไปกะจะช่วยกะจะวิ่งไปช่วยยิงซะหน่อยเขาจะเอาลูก้าต่ออุ้ยลูก้าโดนทุบไม่ได้ ไม่ได้ห้ามเด็ดขาด ไม่ได้ห้ามเด็ดขาดเลยลูก้าคนนี้เราขอนะอ้าวคันเข้าไม้คันเข้าไม้คันเข้าไม้ อะไรอะไร อะไรอะไร ไม่ได้ มันไม่ได้มันพับไม้ไม่ได้ <laughs> นักเต้นต้องรอดนักเต้นต้องรอด ไปแล้วไปแล้วไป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 ว้ายตายแล้ว ตายแล้วโอ๊ย นี่ดึงก็ไม่โดนกวางคนนี้ขอโทษนะเพื่อนที่เราไม่สามารถช่วยเธอได้อะ <laughs> มาดูฮะช่วงส่องกรรมช่วงนี้ ดูเหมือนว่าช่างเครื่องกลจะไม่สามารถออกประตูได้นะฮะแถมเขายังกินเหล้าอยู่ด้วยเขาจะโดนกาจิกหรือไม่ ชึบปั๊บเอ้ยหลบได้อย่างเท่ชึบปั๊บไม่รอดแล้วรอบนี้แหละเอาไปออกประตูเร็ว มีอะไรบ้างเนี่ยมีปลอกแขนอยู่เธอคนนี้ยังมีปลอกแขน แต่มีกวางเฝ้าหน้าประตูหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเธอคนนี้หักหลบเข้ามาแล้ว ส่วนลูก้านะฮะไม่ใช่ลูก้านักเต้นก็ยังอยู่ตรงนี้เพราะว่ากวางไม่อุ้ม ตายไม่รอดครับผม <laughs> ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ชนะได้มันก็ตึงกันอยู่ตาเนี้ยจุกหมอกากันตั้งนานเนี่ย <laughs>